พวกเราก็มีคนที่เสียชีวิตไปนะครับนักรบค่ายปักธงชัยนี่ก็เสียชีวิตไป 325 นาย แล้วก็บาดเจ็บพิการอีกจำนวนมากเลยครับไม่ได้นับเพราะว่ามันมากจริงๆนะครับแต่ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ทุกคนพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับสิ่งที่ผมว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังแล้วอาจจะไม่เชื่อหัวข้อที่ผมจะพูดถึงก็คือเพื่อนบอกให้เรายิงเขาให้ตาย ถ้าหากว่าเขาเหยียบกับระเบิดขาขาดอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงของพวกเราที่คิดอย่างนั้นจริงๆบางครั้งเราก็พูดเล่นพูดหัวกันนะครับก่อนจะออกสนามเนี่ยแต่ผมเองก็ยอมรับว่าผมเองก็เคยรู้สึกแวบขึ้นมาเหมือนกันว่า ถ้าหากว่ากูเหยียบกับระเบิดขาขาดนะมึงยิงกูซ้ำเลยนะเพื่อนกูไม่อยากมีชีวิตอยู่กูไม่อยากเป็นภาระของครอบครัวและอีกอย่างคงจะไม่มีสาวคนไหนเอาไปเป็นแฟนแน่ๆเลย ขาขาด พวกเราคิดอย่างนั้นนะครับผมเองก็เคยคิดแบบนั้นแต่จริงๆแล้วทุกครั้งที่เราเกิดเปิดการรบแล้วว่าบ่อยครั้งที่เราออกลาดตระเวน เราก็จะได้ไปเหยียบกับระเบิดของข้าศึกของทหารเวียดนามแล้วก็ประกันบาดเจ็บประกันพิการขาขาดบางคนก็แขนขาดหนักไปกว่านั้นบางคนก็ขาก็ขาด ตาก็บอดก็มีนะครับจากกับระเบิดทุ่นระเบิดพวกนี้เรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้ววันหนึ่งนะครับก่อนที่เราออกลาดตระเวนเนี่ยพวกเราก็จะโดยเฉพาะจ่าจองกับไอ้เล็กสิงปืนไวของเราเนี่ยแหละมักจะขู่น้องๆใหม่นะครับขู่พูดเล่นพูดหัวพูดเล่นพูดจริงๆนั่นแหละ ว่าเอ้ยงานนี้นะ มันต้องมีคนล่ะเราออกไปครั้งนี้มันต้องมีคนที่ต้องไปเหยียบระเบิดขาขาดหรือตาย ไม่รู้ว่าจะถึงคิวใครแหละ ไอ้น้องใหม่มึงระวังตัวดีๆก็แล้วกันมึงต้องเชื่อรุ่นพี่ ไม่งั้นเนี่ยมึงขาขาดเนี่ย <laughs> พูดเล่นพูดหัวนะครับพวกเราจะพูดให้เกิดความเคยชิน นะครับย้อนไปในช่วงปี 2529 นี้ตอนนั้นเรารบกับทหารเวียดนาม ที่เนิน 538 ช่องโอบกอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ทหารพรานจู่โจม3กองร้อยก็คือกองร้อย911กองร้อย947และกองร้อย956และก็หน่วยกล้าตายนินจานะครับได้รับภารกิจในการเข้าตีผลักดันทหารเวียดนามให้ออกไปจากเนิน538ช่องโอบก เรารบกันมานานนะครับ รบกันผ่านไปนี่ยาวนานแรมเดือน เราก็ไม่สามารถที่จะยึด ผืนแผ่นดินไทยขึ้นมาไม่สามารถยึดเนิน538กลับมาได้ว่างั้นเถอะเพราะว่าทหารเวียดนามมันยังยึดอยู่แล้วก็มันยังมีการสนับสนุนมันยิงต่อต้าน หนักหน่วงรุนแรงเราเข้าไปวันไหนทุกวันจะต้องมีคนเจ็บ นะครับแม้ว่าพวกเราจะไม่ตายแต่ก็มีคนเจ็บเพราะว่า เวียดนามมันไม่ยอมถอนไปนะครับไม่ยอมถอยไม่ยอมสละฐานที่เราเข้าตี เพราะมันได้รับการสนับสนุนจากฝั่งกัมพูชานี่อย่างดี ทั้งปืนใหญ่ทั้งปืนคอทั้งจรวดท่อ อากาศยานของเราก็ ไม่สามารถบินเข้าไปโจมตีได้เพราะว่ามันมีจรวดแซม นะครับ หลังจากที่รบผ่านไปแรมเดือนนะครับ ตอนนั้น ทหารพรานของเราทั้ง3กองร้อยก็วางหน้ากระดานเข้าตีอย่างหนักเลยตั้งแต่เช้ากะว่าวันนี้ยังไงก็จะต้องยึดเนิน538ให้ได้ตามคำสั่งของ ร้อยโทจิตติเทศเพียรสุมัยซึ่งท่านก็เป็น หัวหน้าทหารพรานทั้ง3กองร้อยและก็หัวหน้าหน่วยนินจานี่แหละ ซึ่งผมก็อยู่หน่วยนินจานะครับตอนนั้นก็ เข้าบุกอย่างหนักเลยท่านก็พาพวกเราลุยด้วยตัวเองเลยนะครับตอนนั้นอาวุธนานาชนิดของพวกเราก็ยิงถล่มปืนใหญ่ก็ช่วยยิงสนับสนุนไปในฝั่งกัมพูชาเพื่อตัดกำลังการส่งกำลังบำรุงของเขานะครับในแนวรบเราก็ยิงบุกอย่างหนักเลยก็ได้รับการต่อต้านอย่างหนาแน่นค่อยๆลุกคืบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราก็ทำแบบนี้ตั้งแต่เช้าจนเย็นจนเช้าจนเย็นจนเกือบเดือนนะครับวันนั้นเป็นวันที่เราจะเผด็จศึกให้ได้นะครับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911นี่กำลังเจาะเข้าไปเกือบถึงคูเลตเขาแล้วล่ะอีกห่างจากคูเลตประมาณ10กว่าเมตรที่เรามองเห็นคูเลตของเขาแล้วล่ะมองเห็นร่องเลตเขาแล้วตอนนั้น buddy ของผมก็คือสิบเอกสมบูรณ์เกล็ดจิบทองนะได้คุมชุดอีกชุดหนึ่งของกองร้อยจอมอัศวิน911นี่แหละวิ่งชาร์จเข้าไปตรงนั้นพอดีเพราะว่าเสียงปืนด้านซ้ายที่956อยู่นะก็ยิงอย่างหนาแน่นฝั่งขวา947ก็อย่างหนาแน่นติดกับอัศวินก็คือ หน่วยนินจาที่ผมอยู่นะครับพยายามบุกอย่างหนักเลยแต่ตรงที่จอมอัศวินเนี่ยตอนนั้นเสียงปืนมันเบาบางลงเสียงมันปืนมันเบาบางลงมากสิบเอกสมบูรณ์กระจิบทองนี่ก็พาลูกน้องวิ่งชาร์จเพื่อที่จะเข้าไปยึดร่องเลดของเขาก็ดีใจนะครับเพราะมันมองเห็นใกล้ๆเนี่ยแกก็ลุกขึ้นได้แกก็ยิงกาดตึ้ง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 วิ่งหน้ากระดานแกวิ่งนำหน้าเข้าไปเลยแต่ดวงแกไม่ดีนะครับวันนั้นก่อนจะถึงคูเลตก่อนจะถึงร่องเลดของทหารเวียดนามไม่กี่เมตรนะครับ แกก็ไปเหยียบเอาระเบิด ซึ่งทหารเวียดนามเนี่ยปกติเขาก็ดักไว้รอบเต็มอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็ยิงทำลายแล้วก็ทำลายไปมาแรมเดือนแล้วทำให้ระเบิดเนี่ย เราคิดว่าหมดแล้วนะครับ แต่วันนั้นมันยังหลงเหลืออยู่สิบเอกสมบูรณ์กระจิบทองเนี่ยก้าวพลาดยังไงไม่รู้ไปเหยียบเอาระเบิดที่เขาดักอยู่ตรงนั้น เสียงระเบิดตู้มสนั่นหวั่นไหวเลยควันเนี่ยโอ้โหตลบอบอวนเลย ร่างของสิบเอกสมบูรณ์กระจิบทองนี่กระเด็นเลยพอควันยังไม่จางหายดีนะครับ แกก็ลุกขึ้นแกพยายามลุกขึ้นจะวิ่งเข้าไป เพื่อที่จะลงไปลงในร่องเลด หาที่หลบเพราะตอนนั้นก็มีเสียงปืนดังอยู่ทั้งปีกซ้ายปีกขวาแต่แกลุกขึ้นไม่ได้นะครับตอนนั้น แกไม่รู้ว่าแกขาขาดนะครับขาดเดี๋ยวครึ่งแข้งเลย แกไม่รู้ว่าขาขาดแกพยายามที่จะลุกแล้วแต่ลุกไม่ได้ แต่แกก็เลย อ้าวทำไมลุกไม่ได้ถามตัวเองแล้วก็รู้สึกมึนขานะครับตอนที่ถูกระเบิดแรกๆตอนที่ขาขาดเนี่ยจะไม่ปวดนะครับไม่เจ็บไม่ปวดมันจะมึนเฉยๆมันจะมึนจืดจืดจืดชาไปหมดพอดีแกมองไปที่ขาตัวเอง อ้าว มีแต่เลือดเห็นแต่เลือดไหลอาบ แล้วก็ไม่เห็นขาขาหายไป แกนี่ปล่อยโฮออกมาเลยตอนนั้น สิบเอกสมบูรณ์กระจิบทองนี่ร้อง <laughs> ร้องด้วยความโมโหให้ตัวเองนะครับกูไม่น่าพลาดเลยห่าเอ้ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแกก็ร้อง เพราะว่าตอนที่ถูกระเบิดนะครับตอนที่เหยียบระเบิดน่ะปืนที่แกถืออยู่ปืนอาก้านะครับ กระเด็น หลุดมือปลิวไปทางไหนไม่รู้นะครับ แรงอัดของระเบิดทำให้ปืนกับคนนี่กระเด็นไปคนละทิศละทางแกก็ร้องบอกเพื่อนเลยแถวนั้น พี่คนไหนอยู่แถวนี้ ช่วยยิงผมด้วยยิงผมด้วยยิงผมให้ตายเลยผมไม่อยากมีชีวิตผมไม่อยากเป็นไอ้ด้วนขาขาด แกก็ร้องนะครับตอนนั้นพวกเราอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาดูแกนะครับแกก็ ร้องอย่างนั้นแหละแกก็บอกให้เพื่อนเราให้ทหารพรานเราเนี่ยช่วยยิงแกที แกไม่อยากอยู่เป็นไอ้ด้วนแกไม่อยาก เป็นภาระของครอบครัว ฆ่าแกให้ตายดีกว่าแกก็พูดอย่างนี้นะครับแต่ไม่มีเพื่อนคนไหนแหละครับที่จะไปฆ่าเพื่อนลงได้ลงคอนะครับ เพราะว่าแม้ว่าเราจะพูดกันอย่างนี้ก่อนจะออกรบ หลายๆสมรภูมิที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาพวกเราก็มักจะพูดอย่างนี้นะครับ ถ้ากูเหยียบระเบิดขาขาดแล้วมึงยิงกูเลยนะผมเองก็เคยคิดเหมือนกันแต่นักรบทุกคนก็คือเพื่อนตาย เราร่วมเป็นร่วมตายผ่านนาทีชีวิตผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันทุกคนก็รักกันนะครับ เรียกว่าตายแทนกันได้ก็ว่าได้นะครับเพราะพวกเราเนี่ย ไม่ว่าเพื่อนจะเก็บจะตายยังไง พวกเราก็ต้องเอากลับเราไม่เคยทิ้งเพื่อนไว้ในแนวรบ เราจะต้องเอากลับไปให้ได้นะครับ คนเจ็บเราก็ต้องส่งโรงพยาบาลให้ได้ คนที่เสียชีวิตเราก็ส่งกลับแนวหลังให้ญาติของเขาได้ บำเพ็ญกุศลให้ได้ ทำตามประเพณี นี่คือนักรบค่ายปักธงชัยนะครับเราไม่เคยทิ้งกัน แม้ว่าการพูดการจาพวกเราส่วนมากจะเรียกกูกูมึงมึงแต่เราก็ไม่ได้โกรธกันนะครับมันเป็น ลักษณะพิเศษสำหรับทหารพรานสำหรับนักรบของเรานะครับตอนที่พวกเราเข้าไปทำแผลนะครับก็เอาผ้าพันแผลเนี่ยห้ามเลือด พันแผลไว้แล้วก็ เอาสาย เขาไม่เจมพวกเราจะมีสายยางนะครับสายยางห้ามเลือดทุกคนจะมีเราไปรัดเหนือปาดแผลเพื่อให้ ห้ามเลือดไม่ให้เลือดไหลออก แกก็ยังร้องอยู่นั่นแหละร้องแบบน้ำตาลูกผู้ชายไหลเลยตอนนั้น สิบเอกสมบูรณ์เนี่ยน้ำตาไหลเลยแกก็บอกว่า พี่ ยิงผมทีแกบอกกับคนที่ทหารพรานรุ่นพี่นะ ฆ่าผมเลยฆ่าผมเลยผมไม่อยากมีชีวิตผมอยากตายแกก็พูด ในขณะเดียวกันเสียงปืนก็ยังดังระงมทั้งปีกซ้ายปีกขวานะครับแม้ว่าแกจะบอกให้เราฆ่า ยิงซ้ำ แต่ พวกเราก็ฆ่าเพื่อนไม่ลงนะครับ เรา ไม่เคยฆ่ากันเอง รู้นะครับผมมีความรู้สึกว่าเข้าใจเพื่อนเข้าใจบัดดี้ เข้าใจคนที่ขาขาด มันจะเกิดความแวบเข้ามาในใจเลยว่าไม่อยากมีชีวิตช่วยยิงให้ตายที ไม่อยากเป็นไอ้ด้วนไม่อยากเป็นภาระของทางบ้าน และอีกอย่างนะครับตอนนั้นพวกเราก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ยังคิดว่าโอ้จะหาแฟนไม่ได้ก็คิดไปอย่างนี้นะครับ ใครก็จะมาเอาคน ขาด้วน ก็คิดไปตายดีกว่า ก็พากันคิดอย่างนี้แหละครับ แต่พวกเราก็แม้ว่าจะพูดกันแม้ว่าจะสั่งกันแม้จะบอกให้ยิง แต่ก็ไม่เคยมีใครยิงใครนะครับกี่ปีกี่สมัยกี่สมรภูมิมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เราก็เห็นบ่อยนะครับแต่พวกเราก็ไม่เคยฆ่าเพื่อนไม่เคยยิงเพื่อนซ้ำ เราก็เอากลับไป ส่งโรงพยาบาลแล้วก็รักษา ซึ่ง ปัจจุบันนี้สิบเอกสมบูรณ์กระจิบทองซึ่งเป็นบัดดี้ของผมนะครับในยุทธการนั้นก็ได้เลื่อนยศจากสิบเอกก็เป็นร้อยเอกแล้วครับทุกวันนี้ก็เป็นร้อยเอกได้บัตรทหารผ่านศึกชั้นหนึ่ง มีเงินเดือนกินมีเงินเดือนเลี้ยงชีพก็เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นเหมือนกันก็อยู่ได้สบายๆนะครับ ขาข้างหนึ่งขาดอีกข้างหนึ่งยังเหลือ ขาข้างที่ขาดก็ใส่ขาเทียมไปนะครับก็มีขาเทียมมาทำ ใส่ขาเทียมไปก็โอเคอยู่ ชีวิต ก็คงจะสุขสบายดีอยู่นะครับเพราะว่ามีเงินเดือน ที่เลี้ยงชีพตลอดชีวิตอยู่แบบสบายๆแต่ผมก็ ตั้งแต่ รบมาตั้งแต่แยกกันมาตั้งแต่แกขาขาดก็ผมเจอแกครั้งเดียวนะครับก็ไม่เคยได้ข่าวท่านอีกเลยไม่มีเบอร์โทรติดต่อกันนะครับ คนที่ขาขาดคนที่บาดเจ็บพิการในสนามรบนะครับไม่ใช่บาดเจ็บนะครับคนที่พิการในสนามรบเนี่ย เขาก็จะปลด ได้บัตรผ่านศึกได้บัตรทหารผ่านศึกชั้นหนึ่งก็จะมีเงิน เดือนเลี้ยงชีพตลอดชีวิตก็ พอที่จะอยู่ได้ มีหน้ามีตาในสังคมนะครับ แต่คนที่ยากลำบากก็คือคนที่โชคดีในสนามรบ แม้ว่าจะรบมากี่ปีกี่ชาติบาดเจ็บกี่ครั้ง ร่างกายโดนยิงโดนระเบิดกี่หนก็ช่าง จนแทบพรุน ในร่างเนี่ยมี ลูกปืนฝังอยู่มีสะเก็ดระเบิดฝังอยู่ แต่ไม่ได้พิการ เมื่อออกมาแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับก็ได้แค่บัตรทหารผ่านศึกชั้น3กับเหรียญพระราชทานพิทักษ์เสรีชนชั้นที่2สำหรับสิทธิ์ที่ได้ก็ไม่มากนะครับก็มีการ ได้ค่ารักษาพยาบาลฟรี ได้ขึ้นรถ พัดลมก็ครึ่งราคาก็ได้สิทธิสวัสดิการอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้สวัสดิการอะไรมากมาย เพราะว่าเราออกมาไม่มีเงินเดือนไม่มีบำเหน็จไม่มีบำนาญ เพราะว่าไม่ได้พิการในสนามรบ หรือว่าไม่ได้ตายในสนามรบ โชคดีในสนามรบ แต่ หลังรบแล้ว มันหนักหนาสาหัสบางคนนะครับพวกเรา หนักหนาสาหัสกว่าที่เราสู้กันเราที่เรารบอยู่ในสนามรบอีก มาสู้กับชีวิตมาหาเลี้ยงชีพในเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ร่างกายที่เริ่มแก่เริ่มเฒ่ากันนะครับอายุก็50กว่า60 70ไปแล้วบางคน ก็ ส่วนมากพวกเราก็เป็นคนยากคนจนก็เลยนำมาเล่าให้ฟังว่า พวกเรา ไม่เคยทิ้งเพื่อน แม้ว่าเพื่อนเราได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกข้าศึกล้อม เราก็ไม่เคยหนีเอาตัวรอดออกมา เราก็ต้องออกมาเราก็ต้องเอาเพื่อนออกมาด้วย ถ้าจะตายก็ต้องตายด้วยกัน เหมือนกับสุภาษิตจีนที่เราเคยเห็นดูในหนังจีนนะครับ ที่เขาบอกว่า มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน อันนี้ผมเจอใน กลุ่มทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยจริงๆนะครับ พวกเราในสนามรบเราไม่เคยทิ้งกันเลย เรามีอะไรเราก็กินด้วยกันเราอดเราก็อดด้วยกัน เพื่อนเราเจ็บเพื่อนเราตายเราก็ไม่เคยทิ้งเพื่อนวิ่งหนี เราก็ต้องเอาออกมาให้ได้ หรือว่าต้องอยู่กับเพื่อนจนกว่าจะออกมาได้ ไม่เคยเอาตัวรอดนะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น สำหรับทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัย ผมก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ไม่เคยทราบเรื่องราวพวกนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เรื่องนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับรอติดตามในคลิปต่อไปนะครับ มีเรื่องราวอีกมากมายที่ผมอยากจะเล่าให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับเพราะว่า พวกเรามีเรื่องราวมากมายในสนามรบตั้งแต่ตั้งค่ายปักธงชัยขึ้นมาในปี 2521 และก็ทหารพรานจู่โจมชค513นะครับยุบตัวลงในปีพ.ศ. 2543 หลายปีที่รบมา หลายชีวิตที่ต้องจากโลกนี้ไปแล้วก็หมายความว่าที่จากไปก็คือตายในสนามรบนะครับแล้วก็พี่บาดเจ็บพิการอีกมากมาย รอติดตามในตอนต่อไปนะครับในคลิปต่อๆไปผมจะเล่าให้ฟังแต่ละที่แต่ละยุทธการ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ